ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนทั้งหลาย บางท่านที่เข้ามาฟังคลิปของเรานั้น บางท่านก็ไม่รู้วันเกิดไม่รู้วันเดือนปีเกิดของท่าน แต่เรามาทำคลิปดูดวงชะตาราศีเมถุนนั้น ให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นฟังกันได้โดยรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคล อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น จงใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ของท่าน เราจะมาดูกันตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 นี้ ดวงดาวทั้งหลายนั้นก็จะไปโคจรรวมกันอยู่ในภพปุตะ อันนี้ก็หมายความว่า ดาวพระเกตนั้นเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือเทวดา ส่วนดาวทั้งหลายนั้นก็ยังโคจรอยู่ จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนั้นยังมีโชคอยู่ ยังมีโชคยังมีความสำเร็จ มีความสมหวังในชีวิต จะมีความสบายจะมีความราบรื่น ส่วนดาวการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นยังโคจรเป็นปุตะ ก็จะทำให้ท่านได้พบกับช่วงหรือว่าช่องทางใหม่ๆ ที่จะสร้างเงินหรือว่าสร้างทองให้เป็นรายได้ที่ดี ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโชคมีทรัพย์ส่งท้ายปีเก่าอีกครั้ง ส่วนดวงดาวอื่นๆนั้น จะมีการส่งผลอะไรกันบ้างกับราศีเมถุนของเราในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนนั้นเรามาดูราศีกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ท่านที่อยู่ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรจะดีหรือไม่ดีในช่วงต่อไปนี้ จะมีดาวต่างๆจะมีการโยกย้ายราศีกันมากขึ้นในช่วงนี้ เริ่มกันตั้งแต่วันที่1 ธันวาคม ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลและจะมีมาตรฐานที่เข้มแข็ง โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ อยู่ใน พันธุ ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะมีเกณฑ์ โดดเด่นและรุ่งเรืองรวมถึงหลักทรัพย์ คนที่มีสุข หรือว่ามีทุกข์ก็จะสุขหมดทั้งครอบครัว ในช่วงใกล้จะสิ้นปีนี้ ก็จะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง จะนำเอาของขวากมาให้ บางท่านก็ มาอวยพร วันขึ้นปีใหม่ ท่านก็จะได้พบกับพี่น้องทุกคน นี่ก็เพราะความเป็นสุขอีกอย่างหนึ่ง ของเราชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ต่อมาภายในวันที่ 7 ของธันวาคม ดาวพุธก็จะย้ายถอยหลัง กลับเข้าสู่ราศีพิจิกอีกครั้ง เรามาคำนวณดูแล้ว ก็อาจจะเป็นการโชคดีของชาวราศีเมถุน ก็อาจจะเป็นไปได้ ต่อมาพอถึงวันที่ 17 ธันวาคม ดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังกันหน่อยสำหรับ ท่านที่อยู่ในราศีเมถุน ท่านจะมีการจ่ายเงินมาก แต่ท่านก็ไม่ต้องตกใจก็เพราะว่าในช่วงสิ้นปีเก่าหรือ ต้อนรับปีใหม่นั้นขอบอกได้เลยว่าทุกๆราศีก็จะต้องมีรายจ่ายมากกว่าเดือนอื่นๆ ก็เพราะท่านจะต้องซื้อของขวัญ ให้กับญาติพี่น้องหรือ ผู้ที่มีพระคุณหรือจะเป็นผู้ที่ให้ความสุขกับครอบครัวของท่านก็อาจจะเป็นได้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องใช้เงินมาก พอมาถึงวันที่ 26 ธันวาคม ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกต่อมาดาวพระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ต่อจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 นี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมถุน นั้นให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เรามาดูในด้านการงานภายในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าการเรือนของ การงานนั้นก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่า ในเรื่องของการงาน ก็จะยังมั่นคงและเข้มแข็งเหมือนเดิม และอีกหลายคน จะมีการเติบโตหรือว่าจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ถ้าท่านอยากได้งาน หรือว่าอยากจะย้ายงานก็ขอให้ท่าน รีบทำได้เลย และคุณก็จะได้ดังใจนึก ถ้าท่านมีธุรกิจหรือเปิดกิจการค้าขาย ก็จะเป็นการที่ดีมากในช่วงนี้ เรามาดูในด้านการเงินภายในช่วงของวันที่1ถึงวันที่17ธันวาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์นั้นก็ยังโคจร อยู่ในภพปุตะ ก็ถือว่าภายในครึ่งเดือนของเดือนธันวาคมนี้ ก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่ จะเสี่ยงโชคหรือว่าจะหาลาภก็จะพอมีบ้าง สำหรับในด้านความรักก็ยังเหมือนเดิมท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่น คนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้คุณก็อยากจะอยู่เป็นโสดไปก่อน ดูแล้วท่านยังชอบเที่ยวกับเพื่อน ยังชอบสนุกสนาน กันอยู่ในช่วงนี้ สรุปโดยรวม ชาวราศีเมถุนนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีรายจ่ายมากก็เฉพาะปลายเดือนธันวาคม จะมีการเที่ยวหรือซื้อของขวัญส่งท้ายปี ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ถ้าเรามีคลิปใหม่ๆมาลงกันอีกก็จะได้พบกันอีกเช่นเคยครับ